อืม
อืมแต่สวนผมอ่ะปัญหาว่ามันอยู่ไกลและผมใช้โฟทีตลอดแล้วพอมันดกผมไม่ได้มาโยง ผมต้องโยงแต่ลูกไข่ไก่นะ
โยงโยงหมายว่าเชือกผูกอ่ะ
โย โยง ใช้เชือกโยงอย่าให้มันหักมันโค่นทั้งโค่นทั้งกิ่งหักลงมาเกือบเจ็ดร้อยลูก
อืม อืม อืม
ประสบการณ์
แล้วไป
แล้วทุเรียนบ้านผมเป็นทุเรียนที่อายุสี่ห้าปีไปแล้วมันจะเป็นทุเรียนแก่
เขาเรียกอำเภออะไรนะบานังสตา
ไอ้บานังสตาลูกมันจะออกเหมือนรองเท้าบูทอ่ะเคยเห็นไหมเออ
เนอะโอ้
มัน ถ้าใครไม่เข้าใจโฟที มันลูกเป็นรองเท้าบูทแต่โฟทีเราเนี่ยเพิ่มเซลล์ทำให้คุณเป็นหนุ่มสาวได้
ทำไง กลับมาอีก
จากทุเรียนอายุสี่ห้าปีมันลดลงมาเหลือยี่สิบห้าปีวันนี้
ไม่
กลับมาลีอีก
ลูก ลูกมันก็สวย
เอามา
ลูกกลับมาสวยอีก
ลูกลูกทีม
ลูกกลับมาสวยกว่าทุเรียนหนุ่มสาวอ่ะ
เออพี่พงษ์เคยเคยใช้กับโฟทีกับไอ้ทุเรียนเนี่ย
มันย้อนมันย้อนวัยอ่ะ ผมใช้โฟทีมาไอ้ปี
นานมากแล้วเนี่ย สามปียัง
ปียี่สิบไม่ได้ใช้ปัญหาเยอะพอปียี่สิบเอ็ดผมใช้ทุกอย่าง perfect แต่เสียนิดเดียวผมไม่ได้โยง
เออปีที่แล้ว เออ
ส่วนส่วนทุเรียนยะลาบ้านผมมันต้องไปตีกานราธิวาสไปตีกาไอ้ชุมพรเพราะทุเรียนเป็นหนอน
อ๋อ
เขาไม่อยากซื้อทุเรียนบ้านผม
สัญญาณไม่มีเหรอ
แต่ ถ้าโครงสร้างมันดีมันแก้ปัญหาได้หมดเพราะใช้โฟทีและโครงสร้างดี
อืม
ข้อที่สองบ้านผมฝนตกสี่เดือนติดต่อกันบางทีน้ำมันซึมเข้าไส้ทำให้ทุเรียนไม่อร่อย
อืม
แต่ถ้าได้ใช้โฟทีโครงสร้างมันดีน้ำไม่เข้า
เหรอ
อืม
อย่างนั้นเลยเหรอแล้วแล้วผลผลิตมันเพิ่มยังไงพี่พี่ลองเคยเท่าที่เห็นมา
ถ้า
โมโฟทีไปให้น้องตาลยัง
คือ
เคยได้เท่าไหร่
ปีปีก่อนนู้นทั้งมีหนอนเกือบทุกลูกแล้วผมผมได้เงินน้อยมาก
ให้แล้วเจอใครอ่ะ
อืม
ได้เงิน ประมาณสักสามแสนนะ
อืม
เอาไปให้แล้วเจอใครเจอคนงานเขาเหรอ
พอปีนี้ มันได้เงินไปเจ็ดแสน
กี่ไร่
ของผมแค่หกสิบกว่าต้น
ผู้ชาย
สิบต้น
อืม
ได้เงินเจ็ดแสนที่
อืม
อ๋อเหรอเจอเฮียเหรอ
หาเองเลย
ขณะที่ว่ามันโค่นหักไปเจ็ด
เออน้องตาลถามอ่ะเดี๋ยวแม่
เออแล้วแล้ว
ร้อยต้น
จะได้บอกไปแล้ว
แล้วที่เอาไปใช้อะที่เอาไว้ให้เกษตรกรใช้เป็นไง
ทุกคนประทับใจหมดเลย
อ๋อ
และ ส่วนใหญ่ก็สั่งซ้ำกันตลอด
อ๋อ
แล้วบอกพอเขาสวนเขาดีเพื่อนบ้านก็มาดู
ตอนนี้มีมีส่วนที่ใช้โฟทีพี่พงษ์ไปดูแลอยู่ประมาณสักกี่
เขามีอะไรกันเขาไม่ชวนเราอ่ะพี่คิดอ่ะเออเดี๋ยวงอนเลยเดี๋ยวงอนเออ
ผมว่าเยอะมากนะ
เออเออ
ทั้ง
กี่รายรวม
รวมๆเกือบร้อยเจ้า
ไม่ไม่ไปไม่ไป
ๆร้อยเจ้า
อืม
เราขายโฟทีไปเยอะ
ขายโปรเจกต์ไปเยอะอืมแต่
เหรออย่างสมมติสมมติว่า มีทุเรียนหนุ่มๆสาวเนี่ยสักพันพันต้น
พันต้น
สักสี่ห้าสิบไร่อย่างเงี้ยนะ
อืม
ใช้โฟทีเยอะ
ก็มันมันประหยัดอยู่แล้วสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรคุณคิดดูสิมันประหยัดแต่ที่ผมไม่ให้เขาประหยัดต้องการให้มันหมดไวเพราะว่าผมต้องการให้เขาราดโคนให้อากาศอยู่ที่รากให้รากมันไหลดี
อืม รัดคนก็คือ
ปรับสภาพดินอืม
ต่อชั้นต่อต่อต่อต้นนะคือหนึ่งหนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรที่เราผสมแล้วนะห้าถึงสิบช้อนต่อน้ำยี่สิบแล้วตักไปหนึ่งลิตรหนึ่งลิตร
อืม อ๋อห้าถึงสิบช้อนต่อน้ำ
เออ
ยี่สิบลิตร
ครับแต่ถ้าโฟซอยโฟซอยเราเข้ามาก็ใช้ตัวนั้นแทนแต่ตอนนี้ตัวนั้นยังไม่มา
อืม เอ๊ะไม่ไม่ใช่ต่อต่อต่อร้อยลิตรไม่ใช่ไอ้สองร้อย